นะครับก็สวัสดีครับพี่ๆทุกคนวันนี้นะครับ ผมมาตามต่อนะครับที่ตะเคียนนะครับ เจ้าแม่ตะเคียนที่ได้ขึ้นมาใหม่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ที่ตำบลสะกาดนะครับ ผมวันนี้มาถือโอกาส
ตะกี้เขาห้ามขูดห้ามทานะ
ไม่ทาครับพี่
ทาได้แต่ห้ามขูด
ไม่ขูดครับ ผมมีธูปครับ ผมไม่ได้ทาไม่ได้ถู
อืม
จ้าจ้าจ้า
โอเค
นะครับ
ทาไม่ถูแต่
วันนี้ผมไม่ได้ทาได้ถูนะครับ แม่ตะเคียนลูกเอาธูปมาจุดเลยครับ
ค่ะจุดบอกจุดขอ
ขอ กันแจ่มๆไปเลยครับ
ขอสามตัวตรงๆแต่หกตัวอย่า
ขอสามตัวตรงๆจากธูปเสี่ยงทายเลยครับวันนี้
ให้
ไปขอ
ประทานให้นะคะแม่จะได้มาช่วยกันสร้าง
ขอให้เฮงๆขอให้ปังๆขอให้โดนนะครับ วันนี้นะครับ ลูกหลานเดินทางมาที่
ที่อันนี้ท้อง
บ้าน
อันนี้องค์ที่ท้องที่คนขับแมคโครฝันว่าเป็นผู้หญิงท้องใส่ชุดสีเขียว
อ๋อ
อันนี้
ยังไงนะครับพี่
ท้อง ที่คนแมคโครเขาฝันเห็นผู้หญิงท้องให้พาเขาขึ้นมานะคะ
ครับ
เนี่ยคนนี้
ตรงนั้นก็เป็นลักษณะเหมือน
คนท้องเลย
คนท้องเลยเนาะ
ค่ะ คนขับแมคโครบอกวันที่มาน่ะเอามาลงน่ะเขาไปเข้าบอกว่าเขาปวดท้องแล้วเขาก็ตื่นขึ้นเขาปวดท้องคนที่ขับแมคโครนะคะ เขาก็
คนขับแมคโครอยู่ที่ไหนเยอะบ้านไหน
มายืนอยู่ตรงนี้ บ้านอะไรน้องบอกอยู่เมื่อคืนอยู่อำเภอปราสาทบ้านแฟนเขาเดี๋ยวเขาก็มาเขาจะมาช่วยทำที่นี่ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเขาจะมา
พอดีเขามีงานด่วนต้องรีบย้ายรถไป
อ๋อแล้วแขนพระอะไรครับ
ฮะ
หลวงปู่แหวนป่ะครับ
หลวงปู่แหวน
เขาลงไปปูแหวน
อ๋อหลวงปู่แหวน
พี่แล้วเมื่อคืนที่ว่า แบงค์ยี่อะไรนะ
แบงค์20
แบงค์20ใช่ไหม
ค่ะ
ท่านตั้งใจจะให้พี่หรือเปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าเขา
เลขอะไรครับแบงค์20
เดี๋ยวจะให้ดู
แบงค์20
อืม
แบงค์20ไหนนะครับแบงค์20ขอดูหน่อยสิครับ
แบงค์20 เมื่อคืนมันหล่นอยู่พี่
ไปดูทางนู้นโอ้รถ ค่ะ
อ๋อครับครับไปดูแบงค์ 20 ก่อนนะครับ
ยังไงนะพี่เล่าให้หนูฟัง
ผมได้แล้วครับ
พี่
อันไหนพี่แบงค์20ดูขอดูหางแบงค์20หน่อยครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวใจเย็น
เย็นๆเดี๋ยวหาก่อนใส่ไว้ว่าเห็นบอกผู้ใหญ่ว่าให้ทำตู้ไว้ที่จะเอามาหยอดไว้
อ่ะไปดูธูปก่อนครับพี่ ดูธูปที่เราขอดีกว่าครับ
ห้า
นั่นโลบเห็นบ่หาเห็นบ่นั่น พี่ชาน ดู แหมพี่ชานกวนผมนี่พี่ชานผมจะขอโชคให้ FC ผม
ๆคนอยู่ในดินเหรอฮะ
อยู่ในดินเห็นไหมว่าที่ไผ่ที่ยกให้ดูนะคะ
เห็นไหมครับพี่
อ๋อเบอร์แบงค์นี้ใช่ไหมฮะ
ตรงกับเลขบาทเลยนะครับ
เป็นแบงค์เดียวที่หล่น
5 ไม่5ก็6ผมว่า 8 มากกว่าพี่ชาน
ก่อนจะไปน่ะก็ขอตอนนี้ เจ้าของไม่โทรเขาบอกว่า พี่ ขอเอาเด้อนั่นถ่ายเอาหาเอาอยู่ในนี้แหละเต็มอยู่ให้พี่ดูเอาโอ๊ยพี่ให้พี่หาพี่ดูไม่เป็นหรอก ถ้าให้พี่ให้เป็นตัวตัวมาแล้วเห็นจะจะอย่างเงี้ย พี่ขอจะจะ
แล้วเขาก็เดินเจอแบงค์
นี่เป็นเลขที่แม่ตะเคียนนะครับ วันนี้ผมนะครับสำลีคนดีมีน้ำใจแล้วครับกับมนต์รักลำน้ำมูลนะครับ วันนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภนะครับ ให้ FC แม่ตะเคียนก็อย่าได้ ว่าลูกว่าหลานขออย่าให้มากล้ำมากลาย ลูกหลานขออโหสิกรรมสิ่งไหนที่ลูกหลานพูดผิดไปนะครับ ลูกหลานก็ขอให้อโหสิกรรมให้ลูกให้หลานด้วย บางสิ่งบางอย่าง ผมอาจจะรวดเร็วไปนิดนึงนะครับ ก็อย่าว่ากันนะครับ อย่าว่าลูกว่าหลาน ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ณแห่งนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าภูมิลำเนานะครับ ที่สิงสถิตอยู่ณแห่งนี้ วันนี้ลูกไม่ได้มาลบหลู่ลูกไม่ได้มา ดูถูกดูแคลนอะไร ลูกหลานมาขอโชคขอลาภให้ FC ให้แฟนคลับ ให้คนที่เขาอยากลำบาก คนที่อยากถูกหวยคนที่อยากรวยคนที่อยากมีโชคนะครับ ได้เอาไปลุ้นโชควันที่ 16 พฤษภาคมที่จะมาถึงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นหวยออมสินที่จะมาถึงนี้วันที่ 2 พฤษภาคม ก็ขอให้ตัวเลขลูกออกมาชัดๆนะครับ ไม่เลือนลางเหมือนครั้งที่ผ่านมา แล้วลูกก็จะขอให้เฮงๆนะครับ ถ้าเกิดว่าบุญมาวาสนามีนะครับ ลูกหลานจะมาช่วยสร้างที่ไว้ตะเคียนนะครับ กับ FC ของลูกของหลานนะครับ ก็ฝากแม่ตะเคียนเอ็นดูลูกเอ็นดูหลานผู้ที่มาจากทางไกลระยะทางห่างเป็นเกือบ 200 กิโลกว่าจะเดินทางมานี้ใช้เวลานานถึง 3 ชั่วโมง นะครับ ก็ฝากแม่ตะเคียนดูแลดูลูกดูหลานคนที่มาจากทางไกลนะครับ ถ้าเกิดมีโชคมีลาภเฮงๆโดนๆนะครับ มีโอกาสลูกจะกลับมาใหม่ เพื่อขอสร้างที่พักอาศัยให้แม่ตะเคียนนะครับ แม้ว่าลูกจะมาไกลแต่ใจมันพามาได้ยินข่าวว่าแม่ขึ้นมาลูกก็เลยมาอยากกราบสักการะขอโชคขอลาภกับแม่ทันทีนะครับ แม่ตะเคียนถ้าได้ยินคำวิงวอนของกระผมช่อง YouTube สำลีคนดีมีน้ำใจ แล้วก็มนรักลำน้ำมูลนะครับ ก็ช่วยบอกตัวเลขชัดๆ ให้ผมและทีมงานได้ไปบอก FC แฟนคลับคนน่ารักคนสวยของผมทุกคนทุกคนได้มีโชคมีลาภกัน ต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปก็ขอให้เข้าทุกงวดทุกงวดตลอดตลอดยาวๆ สัก 20 งวดซ้อนๆนะครับ แม่ตะเคียนนะครับ ถ้าเกิดโดนจริงๆ โดนจังๆ ลูกหลานจะซื้อของมาถวาย เราให้ใกล้โตนะครับ ก็ขอฝากแม่ตะเคียนให้ลูกด้วย ถ้าเกิดลูกไม่มีเวลามา ลูกก็จะฝากคนมานะครับ วันนี้นะครับ ผมมาขอฮานอยหรือว่าหวยเพื่อนบ้านให้ FC นะครับ ตอนนี้ก็มาแล้วนะครับ ตัวเลขชัดมากนะครับผม 80นะครับ ตัวเลขแม่ตะเคียนให้แล้วนะครับ แม่ตะเคียนให้แล้ว แล้วบอกไว้ก่อนว่าให้จริงๆนะครับ เทียนไม่ดับนะครับ ลมแรงขนาดไหนไม่มีดับนะครับ วันนี้ลูกมาไกลเดินทางมาเกือบ 200 กิโลกว่าจะมาถึง ซึ่งมีความอยากเห็นตัวจริงๆของแม่ลูกเลยมา แล้วก็พี่ชาญพี่โจ้ มาด้วยกันหลายคน แต่วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาขอตัวเลขให้แฟนคลับ FC ของผมหน้าแม่ตะเคียน ว่าอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้ อย่าว่าลูกเด้อลูกมาขอเลข ขอตัวดีๆ ตัวดังๆ ตัวเด็ดๆไปฝาก FC นะครับ 16 พฤษภาคมนี้ขอให้ปังๆ ขอให้โดนๆ ได้ยินเขาบอกว่าไม่ให้ทาแป้งเนาะไม่ให้ถูแม่ตะเคียน ผมก็ไม่ทำผมก็จุดธูปจุดเทียนให้นะครับ แล้วก็ใช้ธูปเสี่ยงทายเป็นตัวเสี่ยง ถ้าแม่จะให้ผมจริง ๆ ก็ให้ออกผ่านธูปเสี่ยงทายเล่มนี้นะครับธูปเสี่ยงทายอันนี้นะครับ ขอให้ชัดๆ ตัวเดียวโดดๆ ไม่ต้องให้เขียนเยอะ ปวดหัว ดูแล้วเหนื่อยใจไม่เอา ผมอยากได้ตัวเดียวทนๆ มาเนื้อเนื้อเน้นๆ มาแล้วนะครับ ข้างบน 8 กับ 0 ไม่งั้นก็ 60 นะครับ ตัวใดพี่
60นะ
6 หรือ 8 พี่
อ๋อ
ที่เดียว ที่เดียวเอา
จะเป็นได้ยังไงครับ
โทรศัพท์ ไปถ่าย
เขียนอย่างนี้
ไปเดินดูเต่าไปหน่อยเต่าใหญ่
ถ่ายแล้ว
เนาะ ปราสาทอีกมีปราสาทโบราณด้วย ปราสาทโบราณ
ในปราสาทโบราณ
นะครับมาแล้วนะครับ ตัวแรกนะครับเห็นกันแล้วนะครับ
ในปราสาทโบราณ
น่าจะเป็น 6 หรือ 8 ครับ
วัดเหรอ เดี๋ยวไปดูอ่ะ
ปราสาทโบราณเลยนู่นตรงนู้นเดี๋ยวไปดู
ถ่ายไหม
6ป่ะพี่
นี่เหรอ
หก
ซุ้มประตู
ต้องเขียนอย่างนี้
อันนี้เป็นวัดเหรอ
อ๋อ 607 ดูแล้ว
ปราสาทโบราณอยู่ตรงนั้น
60
607
80อ่ะเป็น 8 นะครับ 8 ไม่ 8 ก็ 6 นะครับ ข้างบน 80 60 เย็นนี้จัดไป 80 60 802 หรือเปล่า
ตอนนี้7กับ2อะไร
ทำไมเลขจะมีแต่8กับ7กับ2เท้2 วันแล้วนี่
ก็ผมบอกว่า62เลขนี้
80 82 62 62 หรือยังไงนี่แหละครับ รอดูก่อน โอ้เทียนบ่ดับเลยครับลมแห้งกับเทียนบ่ดับ
7 7 7
7หรือ2พี่
7
2ตัวนั้น2020เนาะ
นี่แต่เปลกเทียนนี้ทำไมต้องไอ้ธูปนี้ต้องไหม้อย่างนี้วะ จะไหม้ตลอดเลยแบบนี้
ที่ไหน
ปกติมันจะไหม้ลงไปอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้พอถึงสุดท้ายทำไมมันไหม้ขึ้นตลอดเห็นไหมเนี่ยมันบังตลอดเลยนะ เมื่อกี้จุดตรงนั้นก็เหมือนกันท่านซื้อทันไหน
ร้านที่บ้านผม
สมพอแล้ว
เป็นยัง
ปกติเนี่ยมันจะไหม้ลงนะ
ก็ยังไงธูปมันศักดิ์สิทธิ์ไงมันจะออกตลอด
สอง
2 หรือ 7พี่
สอง
มาแล้วครับ 6282 อีกแล้วตัวเดิมนะครับ
หายวะทำไมหาย
20
ทำไมหาย
ลางๆครับ
เออทำไมหาย
เอ้า ตัวเลขหายฮึ 607 607 807 6776 นะครับ แล้วก็ 802
อ๋อ
807
เอ้าน้ำมาจากไหน
แล้วก็ 8280 นะครับ ไปลุ้นกัน เย็นนี้ขอให้ทุกคนปังๆ ขอให้เฮงๆ นะครับ แจ่มๆ นะครับ แต่ว่าจะว่า 2 กับหายนะครับ หรือว่าจะเป็น 0 ขอให้ปังๆ ขอให้โดนๆ ขอให้เฮงๆ มาแน่นอน
เอาน้ำมาจากไหนไหลเนี่ย
ทำความสะอาดจ้ะ
เอาท่านสมชาญ มา ทำความสะอาดกัน
มาแน่ๆ
จ้าจ้าแล้วแต่
มาจิตอาสา
ได้ตัวไหนคะ
จ้าตามสบายเลยจ้า
พวกเรา
นี่ไงครับ
เอาไหนถ่ายด้วยถ่ายด้วย
80 80 60 82 87
อะไรหลายแต่
เอาก็เลขมันประมาณนี้อะพี่
บอก
82 นะครับ 87 แล้วก็ 02 80 60 ประมาณนี้นะครับ ไปลงทุนกันดูเผื่อมีโชคเฮงๆ เย็นนี้นะครับ ฝากพี่ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดเรื่องราวดีของช่อง YouTube สำลีคนดีมีน้ำใจ ขอให้ทุกคนรวยๆ เฮงๆ ไปด้วยกันสาธุ
สาธุ สาธุ